คนมารีวิวกินเฟิร์นน้ำตกนึ่เฟอร์เฟริร์นเฟิร์นหานม่สิใส่เพ็ดก่อนกันออกก่อนนี่เป็นแคปโน้เป็นแคปโน้ป็นใส่มาเพ็ด ไปร้ายตนร้ายอย,ย,ย,ย่างขมในโซงตนข้อข้ออข้อไปล้ายหยอกเ้ยตัดแฉบตัดเฉดเจ้าตัดด้วย 待っ、えー、てっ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 て待て จุดันมากปู่คนใหม่เก่งตอกแต่เศร้านที่แขนจุดสั้นะะะะะตะคิวไหมบ้าจอะไรอยู่ักสมึนไม่สนยิ่เขาใหม่ไปแ่ซึ้กินขกากเับกอนหอมสามแหละปไะไปปักซองไปปักซองมากเลยมาในที่จะแปะมั้งปีต้องเวียกบนหมดตเวียผัวอย่เนี้ โอน้ำปวกปวกอาจารย์ของการห่อซีพนถือป่งินดีด้นะไปก็ไปเปลี่ยนวันนึ่งสองเสนหาเท่าไหร่ลงคพูนพูมอนพูแม่นใส่สมบอกสมบูรณ์ไกลไกลเขาไปจับปากซองสามสิบสี่สิบลักวิ้นไปนํำไไปผูมาวิ่นลหลุดือนคู่ลงหวย รถเรถสือซิมหาละเอเคสิตาทำหมเออทำแบบนี่คือรถซิมหาซ้ำมาสือรถจักยิงโไรรถจักยิ่งเพ่งกลัวรถเ้วก็ซือรแจ๊กก่อน่รงละขาบยันแล้วไปเอาเงินเขาซิฟนี้เียแล้วค่ะเนี่ยน้อลทำมาไม่ออกเออียูนี้กันเพราะคีติตายจักม่ยังเงียบเยอ ม this oil, ่เจากจิเอาพี่รับจำววจักมมีแล้วรอวัจักใช่ไปเจ้าออยาดเมนเข้าไปเอาเงิน่เาไปเอาเงินนี่อี่กเอาอไรพี่ไปโปรยส่วนคนเออรยสนคน่า่นีเลยเนหัวบเมืองขงฮะ คอยไปเนาะจำมาหอดวันไี้พอพักเข้ากับพักไหมจ้างคนหอดเข้ากับพักแล้วพอได้สูตรคีแล้วห้องรตเหือนดล้ากับสามสี่ค่ะรตลูกล้ากับคนละค่ะนี่เดี๋ยวเถื่อนตี๋เถื่อนกินอี่างไเบียร์บาง่งินบร้กรที่ กินเนียังสันนบ้านบม่ได้กินเนีงสันมือหนึ่งสีแก่แล้วกินเบียร์นางกินเบียร์ได้สีแก่

มีนก็ตอดมองเงี้ยขีก็ตอดโอ้ยสิงกระตอดดำพวกคนตุ๋ยมันเป็นเมือดขี้กระตอดดำปิงก็จะเอื่นปิงกระตอดก็เป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวสี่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 ถึงว่าอันนี้ติงก็เป็นกรอดเนื้อนี่เป็นแบบเป็นแบลก็ฝาแต่มันออกมันหอกเนาะเป็นการปิ้งเนาะเาเอื่นติงนี่แหละแล้วก็เลยไปเลยนะมิจฉาหรือเปล่าเนี่ย ข่น okay, no ้อยนึงว่าซันอือพอมึง <startups> ก oh, ็ได้พุดจักคืออนก็ได้บ่มีเวลาลงไปก็ว่าบ่มีเวลาไปก็บ่ยาพวกนี้แหละยังเฮ็ดปู่ลดโมไปกินให้น้ไปได้กัน้ไป่่อเจียงเจียงไปทางหญ้าสวนมักสล งงมีฟองไรฮะเขียนของเดียวกันนี่แมหากิเทบเจียวก็ตดอไปทั้งเนี่ยสวนหาให้เน่รเนี่ยก็ะฟุ่มกาแฟไปเห็นไปมุดขอีกข่าวอ่ะปะโยกอะเนี่ยก็ยกันไปโยกันมามากันเองได้เปนมงตูกันถุงนองกดเนี่ยนะ Ôi, cái, đây, là cái Ui, đẹp là đẹp. Đẹp. À, trong yêu hát mà cũng cũng hả? Nó thể hiện như cái sếp phi ấy à. Bằng này có chốt về lịch lịch Ta cái hết chứ nó ăn tăng không phèn ship hả? À. Không nơi đó á Cái đường xong lãng phai ốc มันจางเขาแค่ปุ๋ลูกอเปล่างไดูบ้านมาห้องอมันความันหัวจักกับเจ้ากับไหนเลยมันก็ลงสน้ำน้ำพัมันอวีิบญจางผนังานในห่นบางเขามีห่นยืนั่นไหมคะอืปลมนกม่งั้นเป็นหนใจ่หนไหมเขาทึงได้เข้าไปดเข้าไปเหยียน มันเรื่องเขาไท่เลยน้ำสี่ร้อยมันครงการตามปิบัอืนเร็นคงการน้าเป็นหัวันเปิดวันเบิดแต่ได้ครงการเป็นโครการเกู่เบิดส่วนหนึงมันยุดว่าอีหล่ะบัตรไปเบียเพราะมันเกือบปีคนนะเหมือนมาขึ้น ເຮົາກໍເຂົ້າມາຄືນເພາະວ່າບມືບມືອງວລົດມືດມືອງກມ

น้ำซุ่น้ำซุ่มนี่เขาเอางวงเบิ้ลหรไปกินเฟอจะซีมูสไก่อยังกับตามกินกับเค็งขิงการโคะก็น้ำตีดต่งทรงโอ้ยว่ากินกับเค็งการโคะอร่อยเดี๋ยวในหัวไม่ให้มีแน่เอา้ําเขาแห่งประกาศอยู่มีน้ำซุ่มมูจัดบ่อนเลยจำเป็นกินกินกินน้ำมังนแเอาใส่บางทีเขาเสีย่งกระโหลกนอ้ําเนี่ยเพิ่งเข้าเพียรต่าง มาชุบเนืออื่นบได้กันเขาขายปินบหัวโดือของอีนาังสันแมนก็เอาหัวบัลโดหัวโดของาเขาอีนาโมีตีบันกโบอืนกะ่ข้าเขาขายหลายนอังเขาจะเน็ตัวนี้อืมาตนกระเียข้าววกอยู่คือหอดเฟ้หางเจียวเอ๊มากิน่ะ ไม่ขายมือสวยเด้าหาสามิบุงสุดกับสมิบกันมันตื่นเพื่อเลหน่อยน่อยกันนะหันนี่เพาืเออเชียกันนังทาละวันอันนี้มือหน้าผาก็ไป็นนเด้อเออเออเ็กหน่อยน่อย้กันไอ้เจ เกลือจมาเอาสมเป็นหรวเอาเงินแรกไวนมาอาี่บอกตัวเบจ้ะเอามันหอมหวาน่อินห อันนั้นเราว่า z ้วเนี่เราว่าบางเมื่อกี้สิน้กินกินเรากินได้ได้เหรอาวกาเราจิ้มอย่างเงี้ยโอ้ยคุบา